สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ก็มาตอบคอมเมนต์ที่เพื่อนๆมีข้อสงสัยนะครับถามเข้ามาเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องนะครับว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมีผลต่ออาการคันสตาร์ทวืดด้วยหรือไม่นะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆถามเข้ามาว่า Honda Nova Sonic นะครับอาการสตาร์ทวืดนะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรเกี่ยวข้องกันด้วยหรือไม่กับน้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับว่าอ่าอาการของรถนะครับที่มีอาการ คันสตาร์ทวืดเนี่ยนะครับมันเกิดได้จากสาเหตุอะไรบ้างผมจะพูดโดยรวมรวบยอดเลยนะครับเพื่อนๆรวบยอดเลยนะครับทั้งรถ คลัตช์มือรถคลัตช์เท้านะครับรวบยอดเล่าทีเดียวเลยก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆเมื่อเราพูดถึงรถ Honda Nova Sonic หรือว่ารถในตระกูลเวฟนะครับโดยปกติแล้วนะครับรถในกลุ่มนี้นะครับถ้าเกิดอาการคันสตาร์ทวืดเนี่ยนะครับเราอย่าไปมองเพียงแค่ ชุดวันเวคลัตช์เพียงอย่างเดียวนะครับอยากให้เพื่อนๆมองมาตรงนี้ ตรงที่เพื่อนๆพี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้ละนะครับตรงนี้เลยตรงหน้าเลยนะครับ ชุดแคมตรงนี้นะครับชุดแคมที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับผมก็เคยทำคลิปไปหลายคลิปแล้วล่ะนะครับเกี่ยวกับรถที่มีอาการคันสตาร์ทวืดนะครับมันเกิดได้จากอะไรบ้างคลิปนี้ก็อาถามมาตอบอีกก็แล้วกันอย่าเบื่อผมเด้อพี่น้องเด้อนะครับอาอย่าลืมนะครับถ้าถูกใจนะครับถ้าได้ความรู้ไปก็นะครับอาขอ ให้เพื่อนๆกด Super Thanks ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปนะครับอย่าลืมกด Super Thanks ให้ด้วยเด้อนะครับเอานะครับเมื่อเราพูดถึงนะครับแคม นะครับแคมมีบทบาทสำคัญนะครับที่จะทำให้รถของเรานะครับมีอาการคันสตาร์ทวืดได้นะครับเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับอ่าเพื่อนๆอาจหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกันยังไงเนาะช่างอ่านะครับเดี๋ยวเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ อ่าที่แคมของรถโซนิกหรือว่ารถในรถตระกูลเวฟร้อยทั้งหมดเนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าก็แล้วแต่นะครับ บริเวณท้ายแคมนะครับบริเวณท้ายแคมก็จะมีตรงนี้อยู่มีลูกเบี้ยวตัวหนึ่งอยู่นี่นะครับตัวที่ผมกำลังหมุนเล่นอยู่เนี่ยนะครับ ลูกเบี้ยวตัวนี้เขาเรียกว่าตัวลดกำลังอัดในขณะสตาร์ททำให้เวลาเราสตาร์ท อ่าเท้าเนี่ยนะครับมันเบานะครับมันไม่หนักนะครับเพื่อนๆนะครับเราต้องเข้าใจว่าเวลาเราสตาร์ท อ่ามันจะไม่หนักเท้าแต่ถ้าเมื่อไหร่ชุดกลไกตัวนี้มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นลูกปืนข้างในมันสึกหรออ่าลูกปืนข้างในมันติดขัดนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นตัวล็อกกลไกนะครับตัวล็อกกลไกถ้าเป็นของเวฟนะครับมันจะเป็นเหล็กง่ามแทงลงมาอย่างนี้มันก็จะมาล็อกไว้เงี้ยนะครับล็อกให้อยู่ในตำแหน่งไว้นะครับไม่ให้มันหมุนหนีจากตำแหน่งนะครับแต่ถ้าเป็นรถโซนิกนะครับบริเวณใต้แคมตรงนี้จะมีสลัก ยาวประมาณหนึ่งเซนนะครับแล้วก็มีสปริงอยู่ในรูนะครับสปริงนะครับมันจะมีหน้าที่ดันสลักให้มาล็อกนะครับมาล็อกกลไกตรงนี้ นะครับกลไกยกเบาเนี่ยตรงสลัก อ่าตรงเดือยที่ปลายนิ้วผมนะแต่ทีนี้นะครับทีนี้เมื่อเราใช้งานไปไอ้สลักตรงนั้นนะครับมันอาจจะล้าหรือว่ามีฝุ่นมีตะกอนน้ำมันเครื่องมันเหนียวนะครับทำให้อ่าเวลามันกดลงไปแล้วมันไม่เด้งตัวขึ้นมาเพราะว่ามันติดกันมันขัดนั่นเองนะครับหรืออาจจะเป็นสปริงล้า พอนะครับ พอมันไม่ล็อกกลไกยกเบาพอมันไม่ล็อกกลไกยกเบาเวลาเราสตาร์ทเนี่ยนะครับกลไกยกเบามันก็จะหมุนไปเรื่อยนะครับหมุนไปเรื่อยบางทีทำให้รถของเราจามนะครับระเบิดออกคาร์บูเรเตอร์นะครับอ่าถ้าเป็นรถในโซนิกของเวฟด้วยนะครับแต่ทีนี้นะครับไอ้กลไกตัวนี้ถ้ามันยกผิดตำแหน่งผิดจังหวะนะครับถ้ามันยกผิดตำแหน่งผิดจังหวะหรือว่ามันยกค้างอยู่นะครับ อ่าถ้ามันยกค้างนั่นหมายความว่าวาล์วไอเสียเราจะเปิดอยู่นะครับเวลาเรากดการสตาร์ทกำลังอัดของเรานะครับมันจะไม่ค่อยมีนะครับมันจะกลายเป็นรถสตาร์ทวืดเพราะว่า กำลังอัดมันรั่วก็มีค่าเท่ากับเครื่องยนต์หลวมนะครับเพื่อนๆดังนั้น นะครับถ้าชุด เนี่ยถ้าชุดลูกเบี้ยวตรงนี้หรือว่ากลไกยกเบาตรงนี้นะครับมันสึกหรอมันมันเวลาเราหมุนอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะปกตินะครับแต่ว่าเราหมุนแล้วเราล็อกนะครับเราบิดบิดไปอย่างนี้นะครับแล้วเรามาหมุนใหม่บางทีมันหมุนไม่ไปนะครับเพราะว่ามันสึกหรอแล้วนะครับตัวนี้แหละทำให้นะครับมันยกวาล์วไอเสียผิดจังหวะนะครับยกแล้วไม่ยอมปล่อยยกแล้วไม่ยอมคลายทำให้รถของเรามีอาการคันสตาร์ทวืดได้ในรถโซนิกนะเราสามารถทำการถอดทิ้งได้เลยนะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้มีอะไรถอดทิ้งแล้วก็ใครอยากจะอุดรูน้ำมันตรงนี้ก็เอาลวดเชื่อมแต้มอุดไปเลยก็จบนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับอีกปัญหาหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าชุดกลไกยกเบาตัวนี้นะครับมันจะทำงานได้ปกตินะครับแต่ว่าไอ้แคมของเราเนี่ยนะครับแคมของเราเมื่อเราใช้งานนานไปนะครับแคมมันสึกมันจ่อยลงนะครับแคมมันสึกแคมมันจ่อยพี่น้องนะครับพอแคมสึกปั๊บเนี่ยไอ้ชุดกลไกยกเบามันโผล่ทีนี้ พอแคมสึกชุดกลไกยกเบาโผล่นะครับพอมันโผล่ปั๊บวาล์วกระเดื่องวาล์วมันมาค้างอยู่บนกลไกยกเบาตัวนี้แหละอีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้รถของเรามีอาการสตาร์ทวืดได้เช่นเดียวกันดังนั้นเราต้องดูด้วยว่าแคมสึก หรือชุดกลไกยกเบาตรงนี้นะครับมันมีปัญหานะครับมีปัญหาก็ถอดทิ้งไปเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับเรา กระโดดไปที่สิ่งต่อไปเลยนะครับสิ่งต่อไปนะครับที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือชุดลูกปืน one way คลัตช์นะครับ ชุดลูกปืน one way คลัตช์ที่อยู่ในชุดคลัตช์ก้อนของรถ automatic นะครับถ้าเมื่อไหร่ชุดลูกปืนที่อยู่ภายในตรงนี้นะครับมันเกิดการสึกหรอนะครับถ้ามันเกิดการสึกหรอปั๊บนะครับเวลาเรากดการสตาร์ท นะครับคันสตาร์ทมันจะมีอาการวืดนะครับคันสตาร์ทวืดคันสตาร์ทลื่นไปเลยนะครับเพื่อนดังนั้นนะครับ ชุดลูกปืน one way คลัตช์ที่อยู่ภายในตรงนี้นะครับถ้ามันสึกหรอนะครับเรา สามารถเปลี่ยนเฉพาะชุดลูกปืนนี้ได้นะครับ แต่ว่าบางเคสบางคันหรือว่ารถของเรานะครับ อายุการใช้งานมันนาน การที่เราจะไปทำการเปลี่ยนเฉพาะชุดลูกปืนวันเวคลัตช์เนี่ยนะครับ การที่เราจะไปเปลี่ยนเฉพาะลูกปืนวันเวคลัตช์ที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับ บางทีเปลี่ยนแล้วมันอาจจะไม่หายนะครับ ดังนั้นการเปลี่ยนลูกปืนวันเวคลัตช์ผมแนะนำให้เปลี่ยนพร้อมชุดชามคลัตช์ไปเลยนะครับ มันจะได้จบจบปัญหาไปนะครับสำหรับอาการคันสตาร์ทวืดนะครับเพื่อนๆลำดับต่อมานะครับ เราก็มาพูดถึงการปรับตั้งคลัตช์นะครับ ก็เคยทำคลิปไปแล้ว รถของใครนะครับ ถ้าเป็นรถคลัตช์เท้าก็ตั้งคลัตช์อ่าต้องก็ตั้งคลัตช์ให้คันเกียร์มีระยะฟรีก็ประมาณหนึ่งข้อมือนะครับหนึ่งข้อมือนี่แหละนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้ แต่ว่าถ้าตั้งคลัตช์แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเกียร์รถธรรมดาอ่ารถเกียร์ธรรมดานะครับ หรือว่าจะเป็นรถคลัตช์มือนะครับอ่าถ้าเราตั้งคลัตช์เสร็จแล้วให้อ่าถ้ายังมีอาการคันสตาร์ทวืดอยู่ให้เพื่อนๆมาทำการตรวจเช็คชุดแผ่นคลัตช์ด้วยนะครับอ่าผมจะเล่าให้ฟังนะครับคร่าวๆก็คือแผ่นคลัตช์เนี่ยสมมุติว่า สมมุติว่าแผ่นคลัตช์มีห้าแผ่น สมมุติว่าแผ่นคลัตช์มีห้าแผ่นแผ่นคลัตช์สึกหรอไปแผ่นละ ศูนย์จุดสอง แผ่นคลัตช์ห้าแผ่นสึกหรอไปแผ่นละ ศูนย์จุดสอง รวมกันก็หนึ่งมิลแมนบอนะครับอ้าวถ้าแผ่นเหล็กห้าแผ่นอ่าที่อยู่ในชุดคลัตช์นี่แผ่นเหล็กห้าแผ่นสึกหรอลงไปนะครับแผ่นละ ศูนย์จุดห้า รวมกันก็ห้าแผ่นก็หนึ่งมิลไปแล้วนะครับสึกหรอไปสองมิลนะครับอ่าชามคลัตช์ตัวนี้อ้าวตัวนอกก่อนนะครับ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเห็นไหมชามคลัตช์ตัวนอกเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นตะขอบเข็บเลยเห็นไหมสึกหรอเยอะนะครับเนี่ยสึกหรอเยอะเป็นมิลสองมิลเลยนะครับอ่าเป็นมิลสองมิลเลยนะอ่าไปอีกแล้วนะครับเป็นสามมิลครับเพื่อนๆอ่าอาจจะมิลกว่าด้วยซ้ำไปนะอ่าตัวนี้ด้วยนะครับ ชามตัวนี้ด้วยนะครับนี่เราดูตะเข็บขอบนอกเลยนะครับ มันเป็นสันนูนขนาดนี้แหละนี่นะครับ ดูเลยนะครับอ่าเห็นไหมเนี่ยนะครับ ไปเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้หนึ่งมิลสองมิลสามมิลสี่มิลนะครับ อันนี้มันจะมิลกว่ามันจะถ้ารวมกันทั้งหมดเนี่ยนะครับ รวมแล้วสึกหรอไปห้ามิลนะครับ ถ้าสึกหรอห้ามิลถ้าสึกหรอห้ามิลนั่นหมายความว่า สมมุติว่าสปริงเราอยู่แค่นี้นะครับ ระยะสปริงเนี่ยเวลาเราขันน็อตเข้าไปมันกดเข้ามาพอมันกดเข้ามามันอยู่แค่นี้สปริงมันแข็งใช่ไหมแต่ทีนี้พอชุดชามคลัตช์แผ่นคลัตช์มันสึกนะครับ ชามคลัตช์แผ่นคลัตช์มันถอยหลังออกมานะครับ ชามคลัตช์แผ่นคลัตช์มันถอยหลังออกมาทำให้สปริงมันยืดตัวออก พอสปริงยืดตัวออกค่าความแข็งของสปริงมันหายไปมันบีบคลัตช์ไม่แน่น พอบีบคลัตช์ไม่แน่นเกิดอาการคันสตาร์ทวืดครับเพื่อนๆนะครับอ่ามันจะวืดมากวืดน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับแผ่นเหล็กอ่าแผ่นเหล็กคลัตช์ตัวนี้มันจะโก่งงอด้วยหรือไม่นะครับ ถ้ามันโก่งงอเยอะนะครับ เวลามันหมุนไปมันมันไปชนกันจุดที่จุดที่มันโก่งงอนะครับ เราก็สตาร์ทได้ นะครับอ่าอันนี้ก็ฝากไปพิจารณาเรื่องของชุดคลัตช์ด้วยนะครับ มีผลนะอ่าที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายเลยนะครับที่เพื่อนๆ อ่าได้ถามเข้ามานะครับ นั่นก็คือน้ำมันเครื่องนะครับที่เพื่อนๆอ่าที่พี่ๆเนี่ยนะครับได้บอกผมมาว่ามันเกี่ยวข้องกันไหมนะครับกับน้ำมันเครื่องนะครับ ที่ว่ารถผมมีอาการคันสตาร์ทวืดเกี่ยวข้องกันไหมกับน้ำมันเครื่อง เพราะว่าได้เอาน้ำมันเครื่องของรถยนต์มาใส่แถมเป็นสังเคราะห์ร้อยด้วยนะครับคำตอบก็คือเกี่ยวข้องกันแน่นอนนะครับ ฟังดีๆเด้อทีนี้ฟังดีๆนะครับว่าน้ำมันเครื่องของรถยนต์ น้ำมันเครื่องของรถยนต์กับของรถ automatic รถยนต์กับรถ automatic ไม่มีคลัตช์ในห้องเครื่อง อ่ารถยนต์กับรถมอไซค์ automatic ไม่มีคลัตช์ในห้องเครื่อง ทีนี้พอไม่มีคลัตช์ในห้องเครื่องน้ำมันเครื่องของเขา เขาจะยัดสารหล่อลื่นมาเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่าตีง่ายๆร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับให้ฟังเข้าใจ แต่ทีนี้รถเกียร์ธรรมดาของเรา รถเกียร์ธรรมดาของเรา มีคลัตช์แผ่นมีคลัตช์ก้อนอยู่ภายในห้องเครื่อง นะครับ ดังนั้นน้ำมันที่จะเอาไปใส่กับรถเกียร์ธรรมดาที่เขาเรียกว่า สี่ ที สี่ ที สี่ ที เนี่ย นะครับที่เขาเรียกว่า สี่ ที เนี่ยนะครับ น้ำมันพวกนี้จะมีสารสร้างความฝืดให้กับชุดคลัตช์มีสารป้องกันอาการครัชลื่น นะครับด้านหมายความว่าสารหล่อลื่นจะถูกลดลง แล้วก็จะเพิ่มสารเพิ่มความฝืดเข้าไปให้กับชุดคลัตช์นะครับนี่ก็คือความแตกต่างเมื่อเราเอาน้ำมันเครื่องของรถยนต์กับของรถ automatic เนี่ย นะครับรถยนต์กับรถ automatic มันใส่กันได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเอารถยนต์กับรถ automatic มาใส่รถเกียร์ธรรมดา คลัตช์ของท่านจะลื่นแต่ว่าไม่ใช่ว่าใส่ปุ๊บลื่นปั๊บ จะใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะลื่นนะครับอ่าอันนี้ฝากเพื่อนๆไปพิจารณาด้วยก็แล้วกันนะครับ ถ้าคลัตช์มันลื่นแล้ว ให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเป็นของเดิมมันไม่หายนอกเสียจากว่าจะทำการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์เพราะว่าแผ่นคลัตช์มันไหม้แล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับคลิปนี้หวังว่าอ่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะที่ผมเล่ามานะครับเพื่อนๆเอาจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ